สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชนะโรคนะครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอาทิตย์วันสบายๆแบบนี้ เป็นเรื่องราวของคนดีๆ กับสุขภาพดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมครับ
ค่ะแต่ก่อนที่จะไปพบกับแต่ละช่วงนะคะเราไปชมตัวอย่างในรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
ทางที่พี่ทำอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีวิธีเรียกว่าให้ multiple วิตามิน
ผมสงสัยครับ บางคนบางท่านสูบบุหรี่นะฮะก็เป็นมะเร็งที่ปอด
ค่ะค่ะ
บางคนไม่สูบแล้วทำไมเป็นมะเร็งที่ปอด
ค่ะ
เรามาถามคำถามกว้างๆก่อน ว่าถ้าเป็นสตรีที่มีครรภ์อยู่ตอนนี้นะฮะควรจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารยังไงบ้างฮะอาจารย์
เป็นไงครับสำหรับรายการชนะโลกวันนี้นะครับมีทั้งความรู้นะครับความบันเทิงแล้วก็ข้อมูลข่าวสารอัดแน่นเพียบเต็ม สามสิบ นาทีต่อจากนี้แน่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปพบกับช่วงแรกของรายการ Med Life สิบ
Med Life สิบค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย รีจูอโศก by Q Medical Center.
เอาละค่ะก็มาถึงช่วง MedLife สิบ ในช่วงแรกนะคะก็คือวิธีการดูแลสุขภาพและความงามของคนยุคใหม่ค่ะวันนี้นะคะแม่จิจะมาพูดถึงเรื่องของวิตามินและก็เกลือแร่ว่าจริงๆแล้วมีความสัมพันธ์กับร่างกายของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ว่าด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการกินอาหารนั้นอาจจะทำให้ร่างกายของคนเรานั้นดูดซึมวิตามินได้ไม่เต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่จิมีเรื่องของการที่เราจะได้รับวิตามินอย่างไรให้เพียงพอกับร่างกายของคนเราค่ะค่ะวันนี้นะคะแม่จิมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องของวิตามินและก็เกลือแร่ในวันนี้ค่ะก็คือคุณสุทธาสินีมุตตมะละค่ะสวัสดีค่ะพี่อาน
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะพี่อานค่ะแม่จิอยากจะทราบว่าวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยจริงๆแล้วเขามีประโยชน์ต่อร่างกายเราอย่างไงบ้างนะคะ
จริงๆแล้วทั้งวิตามินแล้วก็เกลือแร่เนี่ยนะคะมีความจำเป็นต่อร่างกายเรามากเลย
อืม ค่ะ
คือตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย มันจะเป็นสารอาหารกลุ่มหนึ่งที่
อืม
เราต้องการไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงหรือว่าทำให้ร่างกายเราสดชื่นแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะคะระบบการดูดซึมสารอาหารเข้าร่างกายเนี่ย
อืม
มันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ยังไงเนี่ยเราก็ไม่มีทางทานได้ครบนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วถึงแม้ว่าอย่างสมมติว่าบางทีเนี่ยแม่จิจะพกวิตามินมาเป็นตลับเลยแบบแม่จิทานครบทุกมื้อแล้วก็ปริมาณเพียงพออันนี้ถือว่าแม่จิได้รับวิตามินเพียงพอหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วถ้าอายุน้อยๆเนี่ยนะคะมันก็พอได้นี่ถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเช่นคนอายุหกสิบปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ระบบการดูดซึมสารอาหารเข้าร่างกายเนี่ยมันจะน้อยกว่าคนที่หนุ่มสาวอายุยี่สิบปีเนี่ยถึงสามเท่าเพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะเป็นคนที่มีแบบ
อืมค่ะ ถึงแม้จะมีวิตามินเยอะๆหรือทานทุกวัน
ระเบียบ ใช่ ทาน แล้วก็ทานอาหารได้ครบทุกหมู่
ค่ะ
แบบดูแลสุขภาพอย่างดีเราก็ไม่สามารถที่จะไปฝืนธรรมชาติให้ร่างกายเราสามารถแบบดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นน่ะได้ครบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าระบบย่อยอาหารในร่างกายของเราเนี่ยระบบเอนไซม์เนี่ย มันน้อยลงเหลือแค่หนึ่งในสามของคนที่ยังหนุ่มสาวเท่านั้นเองค่ะ
อืมคือพี่อันกำลังจะบอกว่าถึงแม้จะทานอาหารได้ครบหรือแม้กระทั่งการทานวิตามินทุกวันแต่ถ้าเกิดอายุเราเยอะขึ้นการที่จะดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันก็คงยากขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ มันจะน้อย ค่ะ คือ ทางที่พี่ทำอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีวิธีเขาเรียกว่าให้ multiple วิตามินเป็น megadose
ค่ะ ค่ะ
คือวิตามินรวมที่จะประกอบด้วยวิตามินที่จำเป็นในของร่างกายต่างๆ เช่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิตามิน B
อืม
A C หรือว่าพวกเซเลเนียม zinc แคลเซียมแมกนีเซียมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะจะเป็นแบบ
ค่ะ
megadose ที่ร่างกายต้องการเนี่ยให้ทางน้ำเกลือค่ะ
ค่ะ
ก็ให้เวลาให้ก็ประมาณสองชั่วโมง
เหมือนให้น้ำเกลือปกติทั่วไป
ซึ่งเหมือนให้น้ำเกลือปกติแต่เราจะได้สารอาหารครบ
ค่ะ
วิธีนี้มันไม่ต้องผ่านระบบการย่อย
อืมโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถึงแม้คน ใช่มันเข้าเส้นเลือดเข้าทางเลือดโดยตรงมันก็จะแอบสอบเข้าร่างกายไปเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุอย่างเช่นคนที่ห้าสิบปีขึ้นไปหกสิบปีขึ้นไปก็จะไม่มีปัญหาในการดูดซึมเพราะมันจะเข้าร่างกายโดยตรงเราก็จะได้รับสารอาหารวิตามินเกลือแร่อะไรต่างๆเนี่ยครบ
อืม ค่ะ ค่ะ พี่แอนคะแล้วเราจะทราบได้ไงว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเมจิยังสาวอยู่แต่อาจจะขาดวิตามินบางอย่างก็ได้เราจะสังเกตตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริงเราก็สังเกตได้เช่นเราอาจจะเป็นแบบคนที่เป็นหวัดง่ายหรือว่าเพลียง่าย
อืม ค่ะ
คนอื่นก็เอ๊ะทำไมเขาดูแข็งแรงเดินขึ้นเขาอะไรได้สบายแต่ทำไมของเราเอ๊ะเดี๋ยวก็เป็นหวัดเดี๋ยวก็ติดคนง่ายหรือไม่ก็เอ๊ะทำไมผิวเราแห้งจังเลยทั้งที่เราก็อาจจะทานน้ำเยอะหรือว่าอะไรแต่ว่าทำไมผิวดูมันไม่สดใสหรืออะไรต่างๆพวกนี้ค่ะจากอาการที่ภูมิต้านทานมันต่ำ
ค่ะ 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 อืม อืม ก็แปลว่าต้องรู้จักสังเกตตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจจริงๆก็คือสามารถมาที่รีจูมาให้คำปรึกษาเรื่องวิตามินได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จริงเราก็เช็คได้นะคะจากเลือด
อ๋อ ง่ายๆเลยสบาย
ค่ะใช่ว่าเราจะขาดตัวไหนเป็นอะไรมากเม็ดเลือดขาวแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูภูมิต้านทานเราได้ค่ะ
ๆอืม คือดูทีเดียวทราบหมดทั้งหมดทั้งมวล
ใช่ค่ะว่าเราขาด
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายแม่จิอยากจะให้พี่แอนฝากถึงเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ คือสำหรับเรื่องวิตามินและก็เกลือแร่เนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของพวกเราทุกคนมากนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับอาหารการกินการบำรุงสุขภาพการทานวิตามินอาหารเสริมอะไรพวกเนี้ยเรายังให้ความสำคัญกันน้อยจริงๆแล้วมันเป็นต้นเหตุหลักเลยนะคะของการที่จะทำให้เราแข็งแรงอยู่อย่างอายุยืนยาวหรือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอหรือว่าจะทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆได้อะค่ะเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องรู้จักสังเกตตัวเองนะคะว่าตัวเองนั้นขาดวิตามินอะไรบ้างก็ดูจากเรื่องของผิวเรื่องของอาการหรือการติดโรคอันนี้ก็สำคัญแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่รู้จริงๆว่าตัวเองขาดวิตามินอะไรก็มาปรึกษาได้ที่รีจูค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมดิก็ต้องขอบคุณคุณสุธาสินีมุตตมระมากๆค่ะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Your Health พี่แมนมีข้อมูลดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย rejuasoke by Q Medical Center
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Your Health อีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราจะพูดคุยกันในเรื่องของการตรวจระดับยีนอีกครั้งนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วนั้นเรายังติดค้างคุณผู้ชมอยู่แล้วก็ข้อมูลนั้นเยอะมากๆเลยวันนี้ทางรายการชนะโลกก็คงต้องขอเอ่อสวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สมนึกครับสวัสดีครับ ก็เรามาพูดคุยกันต่อครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นกำลังแบบเข้มข้นเลยนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลต่างๆคือเดี๋ยวอาจจะต้องย้อนนิดนึงครับให้คุณผู้ชมที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ดูนะครับว่ายีนการตรวจระดับยีนนั้น มันระบุไปที่โรคต่างๆได้หลายโรค
ครับ
แต่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของมะเร็ง
ครับ
โดยตรงเพราะว่ามะเร็งนั้นเป็นเรื่องอุปสรรคแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับซึ่งการตรวจในระดับยีนนั้นการตรวจการตรวจมะเร็งนั้นคือเอ่อต้องทำยังไงนะครับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับเล่าให้ฟัง
ครับ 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 เปรียบเทียบนิดนึงนะครับว่าการตรวจมะเร็งในปัจจุบันนะฮะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ย
ครับ
ที่เราแนะนำให้ตรวจก็คืออย่างเช่นบอกว่าคลำกลูก้อนเสร็จแล้วก็ไปทำแมมโมแกรมหรือตัดชิ้นเนื้อมาตรวจนะฮะ
อ่าครับ ใช่ครับ
ถ้าตรวจนั้นคือเป็นมะเร็งแล้วนะครับ
อือฮึ
ถ้าก้อนเตอสองเซนก็อาจจะเป็นระยะที่สองระยะที่สามไปแล้วนะ
ครับ
ซึ่งยิ่งระยะเป็นระยะท้ายๆในการรักษาไม่ได้ผลดีใช่ไหมครับ
อือฮึ
แต่ปัจจุบันนี้เราเข้าใจกลไกการที่เซลล์หนึ่งเซลล์ในการเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ย
ครับ
จริงๆว่ามีการกลายพันธุ์
อือฮึ
ใช่ไหมครับซึ่งมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นแล้วซึ่งการกลายพันธุ์นี้เราสามารถตรวจก่อนได้เช่นตรวจในเลือดบางครั้งนี่ได้รับการกลายพันธุ์มาตั้งแต่เด็กเช่น
อือฮึ ครับ
คุณย่าคุณยายอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย เด็กเกิดมาก็อาจจะเป็นคนที่มียีนมะเร็งเต้านมอยู่ในตัวแล้วนะครับ
อ่าฮะ
แต่ยีนมะเร็งเต้านมนี้เนี่ยมันก็มันก็แฝงอยู่ในตัวของท่านนั้นมาตลอดนะครับ
อืม
จนถ้าหากว่ายังไงปุ๊บพอไปตรวจสุขภาพเมื่ออายุสักสามสิบห้าปีก็เป็นมะเร็งเต้านมแล้ว
กลายพันธุ์แล้ว
กลายพันธุ์ไปแล้วมันมีกลายพันธุ์อยู่แล้วแต่มันยังไม่ทำงานนะฮะ
ครับผม ยังไม่ทำงานอ่า
มันอาจจะมีเวลาเก็บเก็บไว้หลายหลายปีใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ด้วยการตรวจยีนทั้งการตรวจจากเม็ดเลือดเม็ดเลือดหรือว่าการตรวจจากพลาสมาเนี่ย
อ่าครับ ครับ
เราสามารถจะรู้ว่ายีนที่มันฝังตัวเนี่ยมันเริ่มทำงานหรือยัง
ครับผม
ซึ่งเรารู้ปุ๊บเราจะจับได้ทันทีเลยว่า
อ๋อ
ก่อนที่